สวัสดีครับเอ่อตอนนี้ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะครับ วันนี้ก็จะเอาตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ มาอัปเกรด เป็นโช๊คหลังนะครับ โช๊คหลังของ yss อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรพี่
นะ
อันเนี้ย yss ตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะ
เป็นตัว top line
เออทำไร
อ่า เป็นตัว top line นะครับ ก็ใส่เป็น เป็นแทนของเดิมได้เลย หูโช้คตรงกันนะครับ
สองรุ่น
ครับผม เป็นตรงรุ่น ตัวนี้จะไม่มี sub tank นะครับ อ่า จะเป็นตัวเริ่มต้นของตัว ห้าร้อย เลย
รับประกันให้สองปี
ครับ อันนี้รับประกัน สอง ปีเราก็สแกน แล้วเราก็
สแกนและลงทะเบียน
ครับผม
ทันที
ก็มาอัปเกรดไอแดงนะครับ ก็คือเดี๋ยวให้พี่เขา ถอดแล้วก็ จัดการให้ อันนี้ผู้ร่วมขบวนการนะครับ ผู้ร่วมขบวนการ พาไปเสียเงินมาหลายรอบแล้ว วันนี้ก็ มาเสียเองบ้าง รถคันนี้เป็นโช๊คอัปเกรดนะครับ เป็น ของร้าน อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นของร้านฟ็อกนะครับ เป็นโช๊คตัวอัปเกรด ก็คือโช๊คเดิมเอาไป ทำน้ำมันใหม่ แล้วก็แก้ในเรื่องของค่าเคสปริงนะครับ ส่วนรายละเอียดอันนี้ผมผมไม่ทราบ อันนี้ก็ทำการถอดแล้วนะ รื้อแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นฤดูท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ต้องอัปเกรดกันหน่อย หลังจากที่ใช้งานมา ระยะหนึ่งแล้ว ก็ มีการขยับปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้ก็ไปทำดิสหน้าคู่มาแล้วครับ แต่ว่าก็ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว ก็ไปเซ็ตน้ำมันใหม่มาสองรอบแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาของโช๊คหลังนะครับ ที่หมดสภาพ อันนี้อยู่ที่บางกรวยนะครับ ที่เปล่า เรียบร้อยนะครับแป๊บเดียวเป็นชิ้นส่วนนะครับ นี่เป็นสภาพโช๊คเดิม ที่ใช้งานมาสิบปี ก็ ถึงกาลเวลาที่มันจะต้อง ต้องบอกลามันแล้ว ตอนนี้ตัวใหม่ก็ไปอยู่ในรถแล้วนะครับ แดง เข้ากับสีรถเลยสีแดง
Okay.
อันนี้ก็ปรับ rebound นะครับ มันมีทั้งหมดสามสิบใช่ไหม
อ่าใช่
มีทั้งหมดสามสิบ drag นะครับ แล้วก็มี hard กับ soft
เรียบร้อย ลองดูพี่ ถ้ามันโยน ไปทางตัว H เพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ถ้ามันไม่โยนแล้วก็ปรับเล่นดู ลองปรับเล่นดูทีละห้าคลิกก็ได้ แต่คลิกสองคลิกมีผลหมดนะ
อื
Okay.
ม
สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยกว่าบาท ที่ศูนย์ก็ ที่ศูนย์ก็แปดพันแปด
อ่าใช่ครับ ที่ศูนย์แปดพันแปดใช่ครับ
ใช่ไหม นี่
Okay.
สุดแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หลายๆคนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยหรืออยากจะแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยครับ